ญาติไม่ค้านประกันตัวโชเฟอร์กระบะเมาขับพานักบอลตาย2 ศพเผชิญหน้าสามีผู้ก่อเหตุรับคำขอโทษเข้าใจคนละคนกัน จากกรณีกระบะขนนักเรียนมัธยมทีมนักฟุตบอลเดินทางไปแข่งขันกีฬาฟุตบอลในหมู่บ้านจนคว้าแชมป์ขากลับเกิดอุบัติเหตุตกข้างทางมีผู้เสียชีวิต2 ศพบาดเจ็บ10 คนในจำนวนนี้ยังอยู่ในห้อง ICU 2 คนเหตุเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชรตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 9 ธันวาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนทำความเข้าใจสิทธิ์ต่างๆรวมถึงการให้ประกัน และการคัดค้านการประกันตัวคนขับรถกระบะ ซึ่งทางญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเข้าใจและตัดสินใจไม่คัดค้านการประกันตัวและปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายพันตำรวจโทอาวุธเกิดยินดีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรกล่าวว่า ในเรื่องการประกันตัวนั้นผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์เรื่องการประกันตัวอยู่แล้วส่วนการอนุญาตหรือไม่อนุญาตเป็นดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชาในเบื้องต้นบริษัทประกันที่รถคันดังกล่าวได้ทำประกันประเภทหนึ่งไว้ได้ติดต่อขอยื่นประกันตัวแล้วในวงเงิน 150,000 บาท หากได้รับการประกันตัวก็จะปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนถ้าคดีแล้วเสร็จ ก็จะทำการส่งฟ้องหากไม่ได้รับการประกันตัวก็จะทำการส่งศาลต่อไป ส่วนข้อกล่าวหาที่แจ้งไปมีทั้งหมด2ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส และได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ และมีผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนเรื่องแอลกอฮอล์นั้นตรวจได้147 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและอันตรายแก่กาย ส่วนนั่งท้ายกระบะนั้นจะมีโทษปรับในชั้นสอบสวน ขณะที่แม่ของน้องมากอายุ 16 ปีผู้เสียชีวิตกล่าวว่าในครั้งแรกตั้งใจจะมาคัดค้านการประกันตัวคนขับรถกระบะแต่เมื่อได้พูดคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ปล่อยให้เป็นตามสิทธิตามขั้นตอนทางกฎหมายแต่ยังรู้สึกโกรธที่เขาขาดสติ และมั่นใจในการขับรถเกินไปหาประกันตัวออกไปจะไปขอขมาก็สามารถไปได้ ด้านแม่และญาติของเด็กชายชัยฤทธิ์หรือน้องมิกกี้อายุ 14 ปี ซึ่งได้พูดคุยกับพนักงานสอบสวนจนเข้าใจ และยอมที่จะไม่คัดค้านการประกันตัวเช่นกันซึ่งระหว่างที่พูดคุยกับพนักงานสอบสวนผู้เป็นแม่ได้เหลือบไปเห็นเสื้อของลูกชายที่พนักงานสอบสวนได้นำจากที่เกิดเหตุมาเก็บไว้ถึงกับเข้าไปจับเพราะจำได้ว่าเป็นเสื้อของลูกชาย ซึ่งหลังจากพบพนักงานสอบสวนแล้วเสร็จช่วงที่เดินออกมาจากห้องพนักงานสอบสวนแม่ของเด็กชายชัยฤทธิ์ และญาติได้พบกับสามีของนางกนิกาแว่นศิลาคนขับรถกระบะ จึงได้มีการพูดคุยกันโดยสามีคนขับรถกระบะพยายามขอโทษแทนภรรยาที่เป็นต้นเหตุของการสูญเสียในครั้งนี้ และพร้อมจะเยียวยาทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทุกรายรวมทั้งหากได้ประกันตัว จะพาภรรยาตนไปขอขมาด้วย ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตกล่าวยอมรับว่ายังโกรธแต่ก็เข้าใจที่สามีต้องมาขอโทษแทนภรรยา ซึ่งมองว่ามันคนละคนกันอีกอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นทดแทนกันไม่ได้หากจะไปขอขมานั้นก็ไม่ติดใจ แต่สำหรับญาติคนอื่นๆไม่รับประกันขณะที่ผู้เป็นแม่กล่าวเพียงสั้นๆว่ามันเร็วเกินไป และยังทำใจไม่ได้เห็นแล้วก็เกิดอารมณ์ขึ้นใหม่ ทั้งนี้มีรายงานว่าในวันนี้ตัวแทนบริษัทประกันจะนำหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวนางกนิกา แต่ยังไม่ยืนยันเวลาที่ชัดเจน